ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้นะคะครูแคร์จะมาแนะนำการทำใบงาน ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในเรื่องของการรู้จักคำนำเรื่องในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูแคร์เข้ามาเลยค่ะ ค่ะคำนำเรื่องคืออะไรนะคะคำนำเรื่องก็คือคำที่เป็นคำใหม่นะคะ ที่อยู่ในบทเรียนนั้นๆ เป็นคำที่เด็กๆยังไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าบทที่ 1 นั้นเป็นบทอะไรและมีคำนำเรื่องอะไรบ้างนะคะ ตามครูแคร์เข้ามาเลยค่ะ สำหรับบทที่ 1 นะคะ ในหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จะเป็นเรื่องของใบโบกกับใบบัวนะคะ คำแรกนะคะ มีคำว่าอะไรเป็นภาพของอะไรเอ่ย เป็นภาพของอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเราทำหน้าที่ในการมองเห็นนั่นคืออะไรคะ นั่นคือดวงตานะคะคำว่าตาสะกดว่า ตออาตานะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยมีความหมายสองอย่าง นอกจากจะแปลว่าดวงตาได้แล้วนั้น ยังแปลว่าคุณตาได้ด้วยนะคะ มาดูคำถัดมาค่ะ งองูสระอาอ่านว่า งออางานะคะ งาเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของพี่ช้างนะคะ ลำดับถัดมาค่ะ ขอไข่ผสมกับสระอาอ่านว่าขออา ขานะคะ ขาก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของมนุษย์ นอกจากมนุษย์จะมีขาแล้ว พี่ช้างก็มีขานะคะ เป็ดก็มีขาเช่นกันค่ะ คำถัดมานะคะ หอหีบกับสระอะไรเอ่ย หอหีบกับสระอู อ่านว่า หออู หูนะคะอันนี้เป็นหูของมนุษย์นะคะ ส่วนอันนี้เป็นหูของ ใครเอ่ย หูของช้างนะคะ ลำดับถัดมาค่ะ อันนี้มีตัวสะกดแล้วนะ หออางอ อ่านว่า หางนะคะ หางก็จะมีหางของช้าง หางของกระรอกนะคะ ส่วนมนุษย์หรือคนเนี่ยไม่มีหางนะคะลูก อวัยวะถัดมา คือคำว่าอะไรเอ่ย คือคำว่างอ สระอะไรไม่รู้เนี่ย วอแหวนเนี่ย แล้วก็งองูใช่ไหมคะ วอแหวนในที่นี้ไม่ใช่ตัวพยัญชนะนะคะ แต่เป็นสระ สระอัวนั่นเองค่ะ เวลาสะกดสะกดว่า งออัวงอ งวงนะคะ ในงวงเนี่ยจะมีในช้างนะคะ คนไม่มีงวงนะคะลูก ส่วนพี่ช้างสองตัวมีชื่ออะไรบ้าง ช้างตัวสีฟ้ามีชื่อว่าใบโบกนะคะ ส่วนช้างตัวสีส้มที่เล่นกันอยู่ข้างๆเนี่ยก็คือใบบัวนะคะลูก แล้วก็มีคำข้างล่างสี่คำนะคะ มาดูคำที่หนึ่งเลยคำว่าอะไรเอ่ย มออาอ่านว่า มา คำที่สองมอม้าสระอีมออี มีอ่านว่ามีนะคะ ถัดมาค่ะดอเด็กกับสระอู ดออู ดูนะคะ และคำสุดท้ายค่ะ สระไอไม้มลายกับมอม้าแล้วก็ไม้เอกสะกดยังไงเอ่ย มอไอ ไม่ไม่ไม้เอก ไม่นะคะอ่ะมาทบทวนกันก่อนก่อนที่จะไปนะคะอ่ะคำแรกอ่านว่าอะไรเอ่ย ตออาตานะคะ ซึ่งมีสองความหมายคือ ดวงตากับคำว่าคุณตานะคะคำถัดมาค่ะ งองูกับสระอาอ่านว่า งออา งานะคะคำที่สามขอไข่กับสระอาอ่านว่า ขออา ขาเก่งมากเลยค่ะลูกอ่ะคำที่สี่นะคะ หอหีบกับสระอู หออู หออูอ่านว่า หูค่ะถูกต้องนะคะ ถัดมาค่ะเป็นคำที่มีตัวสะกดแล้วนะ หออางอ หางนะคะคำถัดมาค่ะสระอะไรไม่รู้วอแหวนสระอะไรนะสระอัวใช่ไหมคะ งออัวงอ งวงนะคะลูกเก่งมากเลย และพี่ช้างสองตัวตรงนี้มีชื่อว่าอะไรกับอะไรนะคะ ช้างสีฟ้าตัวนี้ชื่อว่าใบโบก ส่วนช้างตัวสีส้มมีชื่อว่าใบบัวนะคะอ่ะมาดูคำข้างล่างสี่คำกันบ้างนะลูกนะอ่ะคำที่หนึ่งมอม้าผสมกับสระอาอ่านว่ามออา มาคำที่สองมอม้าผสมกับสระอีอ่านว่ามออี มีคำที่สามดอเด็กผสมกับสระอูอ่านว่าดออู ดูเก่งมากเลยค่ะ และคำสุดท้ายคำนี้มีวรรณยุกต์มาด้วยนะคะ มอไอ ไม่ไม่ไม้เอกไม่นะคะตบมือให้ตัวเองค่ะลูกค้าถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของใบงานนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของใบงานที่ 1 นะคะ เรื่องการเขียนไทยรู้จักคำนำเรื่องนะคะ จะมีทั้งหมด 2 ตอนด้วยกัน ตอนที่ 1 จะเป็นการดูภาพแล้ววงคำที่ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 6 ภาพด้วยกันนะคะ ส่วนตอนที่ 2 จะเป็นการเขียนคำค่ะ โดยให้สังเกตจากพยัญชนะที่ให้มา เมื่อรวมกับสระที่ให้มาจะสะกดได้คำว่าอะไรนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูคำอธิบายอย่างละเอียดในตอนที่ 1 นะคะ ตอนที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตภาพที่เขาให้มานะคะ ว่าลูกศรเนี่ยชี้ไปที่อวัยวะใดนะคะ ในภาพแรกเนี่ยลูกศรชี้ไปที่งวงนะคะ แล้วคำว่างวงเนี่ยสะกดว่ายังไงเอ่ยคำว่างวงสะกดว่างออัวงองวง เพราะฉะนั้น 3 คำนี้คำไหนที่สะกดว่างออัวงองวงคะ คือคำที่ 1 ใช่ไหมคะ เมื่อคำที่ 1 เป็นคำที่สะกดถูกต้องแล้วให้นักเรียนใช้สีหรือใช้ดินสอก็ได้นะคะทำการวงกลมรอบคำที่ถูกต้องค่ะอย่างภาพที่ 1 งวงสะกดแบบนี้นะคะ ภาพที่ 2 ค่ะ มันคือภาพของอะไรเอ่ย คือภาพของหูใช่ไหมคะ และคำว่าหูเนี่ยสะกดยังไงเอ่ย หออูหู เราก็มาดูค่ะทั้ง 3 คำนี้ คำไหนสะกดด้วยหออูหู ถ้าคำไหนที่เป็นหอหีบและสระอู นักเรียนสามารถใช้สีหรือดินสอวงกลมคำนั้นได้เลยนะคะสำหรับตอนที่ 1 เข้าใจกันชัดเจนนะคะ สามารถทำอีก 4 ข้อที่เหลือได้เนาะค่ะลำดับถัดมาในตอนที่ 2 นะคะ ครูแคร์ขอยกตัวอย่างข้อที่ 1 ให้ดูค่ะ ภาพที่ 1 เลย พยัญชนะที่เขาให้มาเป็นรูปคือรูปของอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวขอไข่ใช่ไหมคะอ่ะแล้วบวกกับสระอะไรคะ สระอา เมื่อขอไข่มาผสมกับสระอาจึงอ่านได้ว่าขออาขาใช่ไหมคะ ค่ะ อย่างภาพที่ 2 นี้เขาให้พยัญชนะตัวไหนมาเอ่ย คือหอหีบใช่ไหมคะอ่ะหอหีบ หอหีบนะคะ กับสระอะไรเอ่ย สระอา หออา แล้วยังไม่พอค่ะ เขามีตัวสะกดมาด้วย ในที่นี้ตัวสะกดคือตัวอะไรคะ งองู ก็จะสะกดรวมกันได้ว่า หออางอ หางนะคะ อีก4ข้อที่เหลือให้นักเรียนลองทำดูนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูแคร์จะมาเฉลยให้ในวันเปิดเทอมนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรสามารถย้อนกลับไปทบทวนในบทของคำนำเรื่องได้นะคะสำหรับวันนี้คำนำเรื่องของชั้นป.1 ต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยอะไรสามารถติดต่อครูแคร์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ หากชอบวิดีโอนี้ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้ทางโรงเรียนวัดบางด้วนด้วยนะคะ